สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ กันต่อสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้แล้วก็สรุปผลการแข่งขันของทีมทัพนักกีฬาไทยเมื่อวานนี้ไปที่การแข่งขันยกน้ำหนักเลยครับคว้ามาหนึ่งเหรียญเงินให้กับทัพไทยอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยเจ้าคนนี้นะครับอายุเพิ่งสิบเก้าปีเองครับโอ้โหเก่งมากจริงๆนะครับโดยการแข่งขันยกน้ำหนักโอลิมปิกเกมที่ปารีสนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาทีมไทยส่งทางด้านเวฟวีระพลวิชุมารุ่น เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมชายวัย สิบเก้า ปีนะครับลงทำการแข่งขันชิงชัยสมัยแรกผลงานล่าสุดของเขานะครับก็เป็นเหรียญเงินเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เป็นเจ้าของเหรียญทองนะครับในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ซาอุดิอาระเบีย และในการแข่งขันนะครับปรากฏว่า ท่าสแนตวีรพลทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับยกผ่านครั้งที่หนึ่งเพียงครั้งเดียวสถิติ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลกรัมหลังจากนั้นนะครับในครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยเรียกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลกรัมแต่ไม่สามารถที่จะยกผ่านได้เลยฉะนั้นแล้วนะครับเราก็มีความรู้สึกว่าน่าจะหมดหวังแล้วแหละเพราะว่าไทยยกไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับในขณะที่ท่าต่อมาครับก็คือค่า Clean and Jerk นะครับ ซึ่ง พีรพลนะครับเรียกมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ สุดท้ายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัมครับ สำหรับทั้งสามครั้งนี้นะครับสามารถยกผ่านได้ทั้งหมดเลยนะเป็นการทุบสถิติเยาวชนโลกด้วยนะครับ Junior World Record ซึ่งน้ำหนักรวมที่เขายกได้ก็คือ สามร้อยสี่สิบหก กิโลกรัมโดยเหรียญทองครับเป็นของจูเนียนเชียริสกี้จากอินโดนีเซียอาเซียนของเรานั่นเองนะซึ่งอาเซียนของเรานะครับเขายกท่า snatch ไป หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมแล้วก็ Clean and Jerk หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัมทำลายสถิติโอลิมปิกน้ำหนักรวม สามร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัมส่วนเหรียญทองแดงนะครับเป็นของทางด้าน ดิมิตรอฟ โบซิดานะครับ ซึ่งเขาสามารถทำได้น้ำหนักรวมเนี่ยสามร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพอยกเสร็จในท่าสุดท้ายแล้วยกผ่านเนี่ยนะครับโอ้โหเจ้าตัวสะใจมากๆนะครับแล้วในช่วงจังหวะที่ยกท่าสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหเห็นพลังเลยนะครับเห็นพลังอยู่ในตัวเลยคือใจสู้มาก ยกเนี่ยนะครับเอาเรียกง่ายๆว่าถ้าใจไม่เด็ดนะครับใจไม่สู้พอเนี่ยอาจจะยกไม่ขึ้นเพราะว่ายกไปนะครับแล้วก็มีความสั่นแล้วก็มีความเซด้วยนะแต่เขาก็พยายามประคับประคองตนเองจนสามารถอยู่นิ่งได้แล้วก็ยกได้สำเร็จนะครับน้องวีรพลสุดยอดมากๆอายุสิบเก้าปีเท่านั้นนะเก่งจริงๆนะครับเป็นความสำเร็จที่สุดของสมาคม กีฬายกน้ำหนักไทยแล้วตอนนี้นะครับกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งถึงยังจะไม่ถึงเหรียญทองนะครับแต่ว่าสามรุ่นส่งไปยกได้เหรียญกลับมาทั้งหมดเลยนะครับก็ได้มาสองเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงแล้วตอนนี้เหลืออีกรุ่นหนึ่งนะคุณผู้ชมย้ำว่าเหลืออีกรุ่นหนึ่งนะครับยกวันที่สิบเอ็ดนะเดี๋ยวติดตามชมเชียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ น้องเนี่ยนะครับ ดีใจมากๆถึงขั้นว่าต้องลงไปนั่งนะครับลงไปนั่งแล้วก็ทรุดลงไปเนี่ยร้องไห้เลยนะครับ กับที่ยกน้ำหนักแล้วก็คนที่เห็นจะดีใจมากๆเลยนะครับก็จะเป็นโค้ชนะครับดีใจสุดๆนะครับโค้ชเนี่ยโอ้โหสะใจมากๆทำได้นะครับโค้ชก็น่าจะคิดว่า น้องอาจจะ ไม่ค่อยมีโอกาสแล้วเพราะว่าท่าแรกอาจจะยังไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับเป็น ท่าที่สองเนี่ยนะโอ้โหแก้ตัวได้ดีมากๆเลยนะครับถ้าสมมุติว่าท่าแรกเราเนี่ยสามารถยกได้ผ่านนะแอดมินคิดว่าโอ้โหมีลุ้นเหรียญทองนะเนี่ย น้องคนนี้นะครับไม่แน่เลยนะ อันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของการแข่งขันยกน้ำหนักคุณผู้ชมก็มาติดตามชมเชียร์อีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องวีรพลแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับสมาคมยกน้ำหนักไทยด้วยครับกลับมาพังงาดแล้วนะครับโอ้โหส่งสามรุ่นได้ทั้งสามรุ่นแล้วตอนนี้เหลืออีกรุ่นหนึ่งนะครับ ทีนี้มาสรุปผลการแข่งขันของกีฬาประเภทอื่นกัน เทควันโดไทยครับรุ่นหกสิบแปดกิโลกรัมชายรอบสิบหกคนนะครับเป็นที่น่าเสียดายว่าน้องบัลลังก์ทับทิมแดงนะครับหรือว่าน้องอยู่บัลลังก์เนี่ยนะแพ้ฮาเวียโปรเรสนะครับของสเปนไปสอง ศูนย์ต่อสองยกนะครับ เสียดายนะคุณผู้ชมในยกที่สองเนี่ยคะแนนเท่ากันแต่ว่าสเปนเขาออกอาวุธเยอะกว่านะก็ชนะไปทีนี้นะครับขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึง จริงๆแล้วน้องอยู่เนี่ย เขานะครับมีรุ่นที่เขาเล่นน่ะ รุ่นหกสิบสามกิโลกรัมนะทีนี้เหมือนกับเขาต้องใส่น้ำหนักเพิ่มเข้าไปเนี่ยให้มันเป็นรุ่นหกสิบแปดแล้วก็แข่งขันคือเอาเรียกง่ายๆว่าอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วฝีมือของน้องอยู่บัลลังก์เนี่ยแอดมินก็ยกนิ้วให้เลยนะตั้งแต่ช่วงของเอเชียนเกมคว้าเหรียญทองที่ผ่านมา อันนั้นเป็นรุ่นที่เขาถนัดจริงๆแต่ว่าอันนี้เหมือนกับประมาณว่ามันมีน้ำหนักเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันก็ยากลำบากหน่อยนึงเพราะว่าโอลิมปิกเกมไม่มีรุ่นที่เขาเล่นนะครับอันนี้ต้องว่ากันอย่างนี้นะ ก็มาติดตามชมเชียร์กันต่อนะครับก็ เสียใจเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีโอกาสแล้วก็น้องก็ยังสามารถมีโอกาสที่จะแก้ตัวใหม่อีกครั้งนะครับในโอลิมปิกครั้งหน้านั่นเองครับ แล้วก็กีฬาต่อมาครับเป็นปัญจกีฬาสมัยใหม่นะครับซึ่งการแข่งขันก็วันแรกคุณผู้ชมภูริศโยเฮืองนะครับเริ่มจากการฟันดาบสากลชนะได้สิบสองเกมแล้วก็แพ้ยี่สิบสามรวมนะครับได้คะแนนหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคะแนนนะซึ่งรั้งอันดับสามสิบสามนะครับจากสามสิบหกคนทีนี้เหลือแข่งสี่ประเภทก็คือขี่ม้าข้ามเครื่องกีดขวางนะครับแล้วก็ laser run นะครับก็คือวิ่งยิงปืนเลเซอร์แล้วก็ว่ายน้ำนะคุณผู้ชมซึ่งนะครับ การฟันดาบเนี่ยเขาบอกว่าทางด้านภูริศเนี่ยไม่ค่อยถนัดที่สุดแล้วนะครับในกีฬาที่เป็นปัญจกีฬาคือไม่ถนัดที่สุดแล้วตรงนี้นะครับแต่ว่าอีกชนิดกีฬาสี่ประเภทที่เหลือเนี่ยก็คิดว่าเขาน่าจะทำอันดับได้ดีขึ้นหรือว่า เราอาจจะมี สิทธิ์ลุ้นเหรียญได้เพราะว่าการแข่งขันนะครับมันเพิ่งแค่วันแรกเท่านั้นก็มาติดตามชมเชียร์กันต่อครับ ส่วนกอล์ฟนะคุณผู้ชมก็ยังมีลุ้นนะแอดมินมองว่ากอล์ฟเนี่ยยังมีลุ้นอยู่ก็คือกอล์ฟหญิงนะครับบุคคลหญิงวันที่สองแข่งขันเสร็จที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะ อาตยาทิติกุลนะครับเก็บเพิ่มอีกสามอันเดอร์พาร์สกอร์รวมหกอันเดอร์พาร์รั้งอันดับหกร่วมตอนนี้นะ แล้วก็ปะพังกรทวัฒนกิจนะครับเก็บเพิ่มหนึ่งอันเดอร์พาร์สกอร์รวมสามโอเวอร์พาร์นะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบเก้าร่วม ซึ่งกอล์ฟเนี่ยนะครับก็แข่งขันกันถึงวันที่สิบก็มีโอกาสอยู่คุณผู้ชมก็มาติดตามชมเชียร์นะครับตอนนี้อาตยาเนี่ย รั้งอันดับหกมีโอกาสแซงได้นะ ต้องมาวัดกันที่วันสุดท้ายนะครับก็คือวันที่สิบนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาติดตามแล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตสรุปผลการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกครั้งในเรื่องของตารางการแข่งขันนะครับเพราะว่าก็จะมีเทควันโดนะครับ ซึ่งใบเตยนะรุ่นหกสิบเจ็ดกิโลกรัมหญิงนะครับรอบสิบหกคนอันนี้มีลุ้นเหรียญนะครับมีลุ้นเหรียญเหรียญทองก็ลุ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาติดตามชมเชียร์มีโอกาสอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปัญจกีฬานะครับก็มาดูกันรวมถึงกอล์ฟนะครับก็มาดูกันว่าผลการแข่งขันวันนี้นะครับสถิติจะเพิ่มขึ้นไหมอย่างไรรวมถึงนะครับโปรแกรมอื่นๆที่น่าสนใจที่ไม่ใช่ทีมชาติไทยเนี่ยเราก็สามารถดูได้นะครับแข่งขันชิงเหรียญทองกันหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูผลการสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้ ต้องบอกว่าชาติอาเซียนของเรานะครับพังอาจมากๆเลยนะอาเซียนตอนนี้ เป็นทางด้านอินโดนีเซียนะครับเก็บเพิ่มมาอีกสองเหรียญทองแน่นอนว่าอันดับเหรียญเขาแซงเรานะครับเนื่องจากว่าเขาได้เหรียญทองมากกว่าเราแต่ว่าเหรียญรวมนะครับทั้งฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดเนี่ยน้อยกว่าเรานะ แต่ว่าเราได้แค่หนึ่งเหรียญทองเท่านั้นนะครับเขาได้กันคนละสิทธิ์สองเหรียญทองนะครับส่วนมาเลเซียก็ยังไม่มีเหรียญเพิ่ม สรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้นะครับแอดมินอัปเดตเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอันดับหนึ่งสหรัฐอเมริกาสามสิบเหรียญทองสามสิบแปดเหรียญเงินสามสิบห้าเหรียญทองแดงเหรียญรวมหนึ่งร้อยสามเหรียญอันดับที่สองจีนยี่สิบเก้าเหรียญทองยี่สิบห้าเหรียญเงินสิบเก้าเหรียญทองแดงเหรียญรวมเจ็ดสิบสามเหรียญตอนนี้สหรัฐกับจีนเนี่ยกำลังแข่งอันดับหนึ่งกันอยู่ว่าใครจะได้เป็นเจ้าเหรียญทองนะแล้วก็อันดับสามออสเตรเลียสิบแปดเหรียญทองสิบสี่เหรียญเงินสิบสามเหรียญทองแดงเหรียญรวมสี่สิบห้าเหรียญอันดับที่สี่ฝรั่งเศสสิบสี่เหรียญทองสิบเก้าเหรียญเงินยี่สิบเอ็ดเหรียญทองแดงเหรียญรวมห้าสิบสี่เหรียญอันดับที่ห้าสหราชอาณาจักรสิบสามเหรียญทองสิบเจ็ดเหรียญเงินยี่สิบเอ็ดเหรียญทองแดงเหรียญรวมห้าสิบเอ็ดเหรียญอันดับที่หกเกาหลีใต้ สิบสามเหรียญทองแปดเหรียญเงินเจ็ดเหรียญทองแดงเหรียญรวมยี่สิบแปดเหรียญอันดับที่เจ็ดญี่ปุ่น สิบสาม เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดง เหรียญรวม สามสิบสาม เหรียญ อันดับที่แปด เนเธอร์แลนด์ สิบเอ็ด เหรียญทอง หก เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง เหรียญรวม ยี่สิบห้า เหรียญ อันดับที่เก้า อิตาลี สิบ เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง เหรียญรวม สามสิบ เหรียญ อันดับที่สิบ เยอรมนี เก้า เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง เหรียญรวม ยี่สิบสอง เหรียญ อันดับที่สิบเอ็ด แคนาดา หก เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน สิบ เหรียญทองแดง อันดับที่สิบสอง นิวซีแลนด์ ห้า เหรียญทอง หก เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง อันดับที่สิบสาม ไอร์แลนด์ สี่ เหรียญทอง สาม เหรียญทองแดง อันดับที่สิบสี่ โรมาเนีย สาม เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับที่สิบห้า ยูเครน สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง อันดับที่สิบหก ฮังการี สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง อันดับที่สิบหก เช่นเดียวกันนะครับ สวีเดน สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง อันดับที่สิบแปด อุซเบกิสถาน สาม เหรียญทอง สอง เหรียญทองแดง อันดับที่สิบเก้า บราซิล สอง เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง อันดับที่ยี่สิบ สเปน สอง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง อันดับที่ยี่สิบเอ็ด อิหร่าน สอง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง อันดับที่ยี่สิบสอง โครเอเชีย สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง อันดับที่ยี่สิบสอง เช่นเดียวกันครับ คิวบา สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง อันดับที่ยี่สิบสี่ อาเซอร์ไบจาน สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับที่ยี่สิบห้า เบลเยียม สอง เหรียญทอง สี่ เหรียญทองแดง อันดับที่ยี่สิบหก ฮ่องกง สอง เหรียญทอง สอง เหรียญทองแดง อันดับที่ยี่สิบหก เช่นเดียวกันครับ เป็น ทางด้านฟิลิปปินส์นะครับ สอง เหรียญทอง สอง เหรียญทองแดง เหรียญรวม สี่ เหรียญ อันดับที่ยี่สิบแปด ติดกันเลยนะ อินโดนีเซีย สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองแดง เหรียญรวม สาม เหรียญ อันดับที่ยี่สิบเก้า เซอร์เบีย สอง เหรียญทอง อันดับที่สามสิบ อิสราเอล หนึ่ง เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับที่สามสิบเอ็ด คาซัคสถาน หนึ่ง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง อันดับที่สามสิบสอง จาเมกา หนึ่ง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง แล้วก็อันดับที่สามสิบสอง เท่ากับจาเมกาก็คือไทยเราครับ หนึ่ง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง เหรียญรวม หก เหรียญนะครับ ส่วนทางด้านมาเลเซียนะครับ ก็ยังรั้งอันดับท้ายตารางอยู่นะ มีทั้งหมดก็คือ สอง เหรียญทองแดงอยู่อันดับที่ เจ็ดสิบหก ของตารางเหรียญรางวัลนะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้ครับคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าชาติอาเซียนของเราเนี่ยมีฟิลิปปินส์นะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งรองลงมาจะเป็นอินโดนะครับ แล้วก็เป็นไทย แล้วก็เป็นมาเลเซียนะครับ ถามว่าเหรียญก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ คู่คี่สูสีกันนะ ซึ่งก็ได้มาแต่ละประเภทก็ แตกต่างกันออกไปนะครับ ทางด้านฟิลิปปินส์เขาได้ยิมนาสติกมาถึงสองเหรียญทอง ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ ได้มาเมื่อวานนี้ถึงสองเหรียญทอง โอ้โห เขาเฮกันทั้งประเทศเลยนะ ได้มาจาก ปีนผาจำลองนะครับ หนึ่งเหรียญทอง โดยทางด้านเลโอนาร์โด ฟริดดิกนะครับ สามารถคว้าเหรียญทองให้กับอินโดนีเซียได้ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็คือยกน้ำหนักนะครับ ยกน้ำหนักที่รุ่นเดียวกันกับ น้องวีรพลที่ผ่านมานั่นเองนะครับ สามารถคว้าเหรียญทองของเราได้เหรียญเงินนะก็ถือว่าสุดยอดนะสำหรับอินโดนีเซียก็สามารถมีเหรียญทองได้ถึงสองเหรียญทองวันเดียวเลยนะ ก็กลับมาพังงาดได้ถึงระดับหนึ่งเลยส่วนฟิลิปปินส์นะครับก็ยังสามารถคว้าเหรียญได้เรื่อยๆนะครับส่วนทีมชาติไทยเหมือนกันก็คว้าเหรียญได้เรื่อยๆแค่ว่าเราไม่ได้เหรียญทองเพิ่มแค่นั้นเองก็มาติดตามชมเชียร์กีฬาหลายๆประเภทตอนนี้ยังเหลืออยู่ที่มีลุ้นเหรียญก็มีนะครับมีลุ้นเหรียญทองไหมก็มีโอกาสเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสก็มาติดตามชมเชียร์กันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันของทีมทัพนักกีฬาไทย เดี๋ยวแอดมินนะครับจะอัปเดตตารางการแข่งขันในวันนี้แล้วก็รายละเอียดต่างๆในการแข่งขันแล้วก็มาลุ้นเหรียญกันนะครับเทควันโดวันนี้ ทางด้านน้องใบเตยก็จะทำการแข่งขันก็ยังมีลุ้นนะครับแล้วก็กีฬาอื่นๆที่เรายังมีลุ้นอยู่มาติดตามกันต่อครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารโอลิมปิกเกมส์สองพันยี่สิบสี่แล้วก็กีฬาอื่นๆรวมถึงวอลเลย์บอลทีมชาติไทยด้วยนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวันนี้มีการแข่งขันเดี๋ยวแอดมินอัปเดตการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งครับ